สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่แปลงผักนะคะ แล้วก็มาทำการเก็บผักสลัดแก้วนะคะ วันนี้จะทยอยเก็บผักออกให้หมดเลย เพราะว่าหนอนลงเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูหนอนก่อน จากผักสวยๆนะคะ ผ่านไปแค่วันสองวันเนี่ย ถ้าไม่ได้ลงมาตรวจแปลงหรือดูแปลงทุกวันนะคะ หนอนก็จะลง แล้วผักเขากำลังสวยเนาะ หนอนแบบกินเยอะมากเลย ให้ทุกคนดูนะคะ
ตัวจะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้
หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวสีดำ กินผักแบบแทบจะไม่เหลือเลย
หนอนเขาฝังตัวนี่
ไหน
กลมกลืนกับไอ้นี่หน่อย
อ๋อ นี่นะ มองยากนะคะเนี่ย
เนี่ยเพื่อนหนอนประเภทนี้เขาจะชอบฝังตัวเวลาเขากินผักเราเสร็จเขาอิ่มเขาจะฝังตัวช่วงเช้าๆครับแล้วเขาจะออกกินอีกทีตอนช่วง
นี่ กินเสร็จเนาะ
ค่ำๆหน่อย
สีเขากลมกลืนกับดินเลยนะมองยากเหมือนกันนะ
นี่เดี๋ยวจะให้ดู แต่เขาจะฝังตัวไม่ลึกนะครับฝังเหลือตรงหลังเขาหน่อย
ตัวใหญ่มากแบบปลอดสารนะคะ
ได้เยอะแยะ
สิ่งที่ต้องเจอเลยก็คือหนอน
นี่มีหนอนนี่อยู่กับผักเลย นี่
หนอนเยอะมาก
ดูนี่
มีหน้าผักเราจึงแบบ
นี่มาดูตัวนี้ครับอันนี้ไม่ฝังอยู่ในดินนะนี่หลบอยู่ในซอกเลย
หลบอยู่ใต้ใบนะคะ
จะเป็นหนอนประเภทนี้เลยนะแล้วกินอู้นี่มีอีกตัวนึงอู้ต้นหนึ่ง มีสองตัวดูดิ
มีหน้าผักแบบเยินมาก
นี่
โอ้ มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆเลย
แต่เขาก็กลัวสุดขีด เพราะว่า ทำไมญาติพี่น้องมันเยอะจังวะ
จากใบสวยๆนะ เยินมากเลยตอนนี้ผักเรา
โอ้เยอะแยะเลย
แต่ถือว่าเป็นผักที่อร่อยมากเลยนะคะ สลัดแก้ว ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเวลาเรากินสดนะคะ กินแบบไม่ต้องกลัวว่ามีสารเคมีตกค้างอยู่ในผัก เศษผักที่เหลือเยอะเนาะ ถ้ามีอันนั่นน่ะ มีไก่ เอาไปให้ไก่กินอ่ะ อย่างดีเลย เก็บแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
เก็บครึ่งหนึ่งก่อนนะทยอยเอาไปนี่
เก็บครึ่งแปลงเนาะ เช่นก็ดูไออันไหนที่มันสวยๆด้วยอ่ะ
ดูอันนี้ดิ
ไม่เหลือเลย เหลือข้างในนิดนึงละมั้งนั่นน่ะ ได้ผักมา1กะละมังเลยนะคะ ตอนนี้ เก็บไปได้ครึ่งแปลงเนาะเอาครึ่งแปลงก่อนเนาะ
เนาะ ไปนิดๆแล้วก็ ล้างนอกๆก็พอแล้วก็ใส่ถุงแล้วคนเอาไปกินเขาก็จะล้างอีกทีนึง
งั้นเดี๋ยวเราเอาไปล้างกันค่ะ
ไป โอ
ไป
้
เยอะมาก แล้วบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือฟิลเล่ที่อ้ำเคยมาทำคลิปไปนะคะเนี่ยลิดใบนะคะ กินไปตั้งหลายรอบแล้วต้นเขาก็ยังเป็นพุ่มสวยอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยกินไม่ทัน เนี่ยใบที่ลิดทิ้งนะคะ พอเรากินไม่ทันเราไม่ได้มาลิดใบนะคะ ก็จะทำให้โคนเขาเนี่ยเน่า แล้วก็ต้นอาจจะติดเชื้อรานะคะ อ้ำก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ฟิลเล่ที่เราซื้อเขาเป็นซองเนี่ยมันมีการ ตัดแต่ง DNA หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นที่เราปลูกรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีดอก แล้วก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเองได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตอีกทีค่ะ ตอนนี้เราเก็บผักมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคัดแยกใบที่เน่าๆนะคะ แล้วก็ล้างดินออกอีกทีหนึ่งนะคะ เยอะๆเลย สวยนะ
ที่ว่าเยอะนะพอ
เห็นเยอะๆนะคะ พอลิดใบที่โดนหนอนแล้วก็มีรอยไม่สวยนะคะ ออก ก็จะเหลือหัวนิดเดียวเอง
ก็เป็นเหมือนกระหล่ำนะครับลิดลิด
คล้ายๆกระหล่ำเนาะ
ลิดลิดลิดไปลิดมาก็จะเหลือแค่อันที่เราจะกินเนาะขาวๆ เรา
รู้เลยนะว่าปลูกแบบอินทรีย์มัน มีแมลงศัตรู
มีแมลงเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ
มีหนอนมีแมลงเยอะ
เขาก็กิน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าเรากินแล้วมันก็ปลอดภัยนะ
ดู
ตอนนี้ปริมาณผักที่เราเก็บมานะคะ ที่ว่าเห็นเยอะๆพอเราลิดใบออกนะคะ ใบที่โดนหนอนกินหนอนเจาะนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ หัวก็จะเหลือแบบไซส์กลางๆเนาะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถือว่าเป็นผักปลอดสารนะคะ กินแล้วก็สบายใจ ปลูกเองกินเองแบบนี้นะคะ ดีที่สุดเลยค่ะ
ล้างให้มันดูสวยไงเพราะคนเอาไปกินต้องล้างอยู่แล้วเนาะ
เอาไปกินก็ต้องริดใบล้างเป็นใบๆอยู่แล้ว
จริงเราเก็บเป็นหัวเป็นหัวเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่นะพอเรามานั่งริดในอย่างนี้ดีกว่าริดแบบใส่ถุงใส่อะไรก็ได้
มันงอนิดงอหน่อยมันก็จะหักแล้วเนาะ ตอนนี้เราเก็บผักมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้บางส่วนนะคะ อีกบางส่วนก็จะแบ่งไปให้แม่นะคะได้ทาน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ